ปีม สี่ ยังมีอยู่ไหมแผนที่ชีวิตยังอยู่ในโสตความทรงจำของเราไหมว่าเอ๊ะเราคิดว่าเราจะทำพัฒนาตนเองในเรื่องใดบ้าง หรือว่ามันหลุดลอยไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่รู้เป็นแผนที่ของใครไปก็ไม่รู้ ไม่ใช่ของตัวฉัน อีกปีการศึกษาหนึ่ง ที่เราคงจะต้องมาดูมาทบทวนตรงนี้และก้าวเดินต่อไป อีกในรอบปีหนึ่ง ด้วยความมั่นใจว่า เราทุกคนมีความสามารถ แม้จะมีความสามารถ ศักยภาพที่ต่างกันไม่เท่าเทียมกันก็ตาม แต่เรามีโอกาสเท่าเทียมกัน รุ่นม หก ก็จะใช้เวลามากในการศึกษาเราเรียนมากขึ้น ในการติวมากขึ้น แต่ปีห้านี่แหละ เป็นปีที่เราจะต้องฟูมฟักประสบการณ์ ในการเป็นผู้นำ เพื่อการเติบโต ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนจะได้โดดเด่นมากขึ้น
มีความสุขที่ได้เจอเรา แล้วก็ได้ เด็กๆอยากเล่นกับเราไม่อยากให้เรากลับค่ะ
โอเค
ก็ คำถาม คำถามนะคะ อะไรที่ทำให้ เด็กกำพร้าพ่อแม่มีเยอะขนาดนี้
อะไรที่อะไร
อะไรที่ทำให้เกิดให้เด็กกำพร้าพ่อแม่มีเยอะ
อ๋อ ทำไม โอเคทำไม ทำไม <coughs> มีเด็กกำพร้าเยอะงี้แล้วกันน้องง่ายๆเนาะ ถ้าจะถามว่าอะไรทำให้พ่อแม่มีเด็กกำพร้าเยอะโอเคภาษา โอเคต่อไปดีโอเค
แล้วก็
ทำไมมีเด็กกำพร้ามากต่อไป
ทำอย่างไรให้เด็กกำพร้ามีน้อยลง
ทำอย่างไร ให้มีน้อยลงต่อไปลูก
ข้อคิดนะคะ
ข้อคิด
ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ ควรมั่นใจว่าตัวเองมีความรับผิดชอบได้แล้ว
ก่อนมีเพศสัมพันธ์ ให้ มั่นใจ ว่ารับผิดชอบได้โอเคต่อไปเลยลูก
แล้วก็เราควร
จบทันทีเลยนะ
เราควรดูแลเอาใจใส่
ยังข้อคิดไหมยังข้อคิดอยู่ไหม
ข้อคิดค่ะ
โอเคข้อคิดว่าไงจ๊ะลูก
เราควรดูแลเอาใจใส่ให้ความอบอุ่นกับคนรอบข้างเรา
ควรดูแลอะไรที่
เอาใจใส่
เอาใจใส่
ให้ความอบอุ่น
ให้ความอบอุ่น
แก่คนรอบข้าง
แก่คนรอบข้างโอเค
ข้อตั้งใจนะคะ
โอเค ต่อไปเลย
ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
จะไม่มี เพศ ก่อนวัยอันควรเดี๋ยวเราต้องมาวิเคราะห์นะครับวัยอันควรนี่ตอนไหนอายุเท่าไหร่ก็เรียกวัยอันควร
ค่ะแล้วข้อสองนะคะ รณรงค์รู้จักป้องกันการมีเพศการตั้งครรภ์
รณรงค์ ป้องกัน การ ตั้งครรภ์การมีเพศสัมพันธ์โอเค
แล้วก็จะไปหาเด็กๆอีกค่ะ
จะไปหาเด็กๆอีกจะไปเยี่ยม
เยี่ยม
เด็กๆอีก
ค่ะ
โอเค อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวของคนไหนซ้ำก็ก็จะเขียนความถี่แล้วก็จะเร็วละเอาต่อไปเลยลูกเร็วความถี่สองเนี่ยอย่างนี้ใช้ได้เลยนะครับ
คำถาม
คำถาม
ทำไมเด็กถึงถูกทอดทิ้งครับ ทำไมเด็กถึงถูกทอดทิ้ง
เด็ก จึงถูกทอดทิ้งต่อไปเลยลูก
สอง ทำไม คนเราถึงมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรครับ
ทำไม จึง มีเพศ สัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะมี
ข้อ ข้อคิดครับ การตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ทำให้เกิดปัญหาเด็กกำพร้า ตามมา สอง
การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์
ถ้า
เป็นไงครับเป็นเหตุ
ทำให้เกิดปัญหาเด็กกำพร้าครับ
ทำให้ เกิดเด็กกำพร้าโน้ตต่อไป
ถ้าตนเองยังมีฐานะไม่พร้อมสำหรับการมีบุตรก็ไม่ควร เพื่อลดปัญหาเด็กกำพร้าครับ
ยังไม่พร้อมมีบุตร ก็อย่ามี ต่อไป
ข้อตั้งใจครับ ถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมมูลนิธิเด็กสงเคราะห์เด็กพัทยาอีกอยากไปเยี่ยมครับ
โอเคอยากไปเยี่ยมอีกเพราะนั้นก็คล้ายๆกันนะจะไปเยี่ยมอีกมีสองกลุ่มละ
ข้อตั้งใจ
โอ้
ควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
เอา จะไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเหมือนกันสองสองกลุ่ม
แล้วก็จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสครับ
จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ช่วยเหลือ อ่าโอเคจะได้ยังลูก
ตั้งใจนะคะ ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานค่ะ
ว้าว เยี่ยม
แล้วก็ช่วยเหลือ เพื่อนๆ เห็นอกเห็นใจเพื่อนๆ ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็
โดยเฉพาะโดยเฉพาะไม่มี
โดยเฉพาะเรื่องการฟังค่ะ ควรที่จะเห็นใจคนอื่นในการที่คนอื่นเขาพูดอยู่นะคะ ไม่ควรพูดแทรกขึ้นมาค่ะ
นี่
ไม่แบ่งแยกฐานะค่ะ ทุกคนเกิดมามีไม่สามารถเลือกเกิดได้ค่ะ แล้วก็ ไม่เอาเปรียบผู้ที่ด้อยกว่าเราค่ะ เรามีแล้วเราไม่ควรที่จะไปเอาเปรียบเขานะคะ
คิดถึงใครโดยเฉพาะไม่ผู้ใดโอกาสพวกเรา
เอ่อ คนที่ ไม่มีโอกาสทางด้านการศึกษาค่ะ
ของพระววชิระเมธี พระววชิระเมธีนะคะว่าแบ่งช่วงชีวิตของคนเราออกเป็นห้าช่วง ห้าช่วงนักเรียนลองดูนะคะ ห้าช่วงแต่ถ้าทางธรรมะทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาจะแบ่งชีวิตของคนออกเป็นสี่ช่วง ช่วงแรกก็เขาเรียกว่าช่วงพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ก็คือ เอ่อตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็มาไหว้ครูแล้วก็เรียนจบจนเรียนจบเลยนะคะเขาเรียกว่าขั้นพรหมจรรย์ พอเรียนจบเสร็จเขาเรียกว่าขั้นคฤหัสถ์ คฤหัสถ์คือ แต่งงานมีครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงสามี แล้วก็วันปลัดวันปลัดก็คือทำมาหากินแต่งเลี้ยงครอบครัวเสร็จก็จะเอาไปช่วยสังคม เป็นใหญ่เป็นโตในสังคมสุดท้ายสัญญาสีก็คือพอช่วยสังคมเป็นใหญ่เป็นโตได้แล้วสุดท้ายก็จะไปบำเพ็ญพจน์ในป่า เพื่อไป บรรลุ โมกขศักดิ์ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็อีตอนช่วงที่พระเจ้าเป็นพระเวสสันดร พอเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะแต่งงานเรียนหนังสือแต่งงานแล้วก็ไป ไปอยู่ในป่าเอามัทรีกับกัณหาชาลีไปด้วย